สวัสดีค่ะมื้อนี้คุณยาย ชาแนล พามาเบิ่งเพิ่นเฮ็ดอันนี้เด้อนี่
คือบ่แป๋ว
เฮ็ดตุงว่าซั่นเพิ่นเอิ้นว่าจั่งใดก่อนนี่จ้า ตุงบ่
ตุงสามมิติ
ตุงสามมิติว่าซั่นว่า
เอาแต่เจ้าทางไหนลงเจ้าเว้าคักแท้
กำลังเฮ็ดกัน
ตัวนี้ข่อยก็สิได้ใส่อยู่แล้วเจ้าใส่ให้ข่อยนี่ก็ได้
สวยงามมาก
แต่ว่าตัวเทิงนี่เจ้าจงไว้
อย่าเว้าอย่าเว้าเรื่องบ่ม่วนเด้อบัดนี้เด้อ
โอ้ย
อัดคลิปเด้อ
ลืมข้าวแต่น้อง
ค่ะบ่เว้าม่วนให้ดอกค่ะสิค่ะยายพ่อนเกียงอยู่เนี่ย เอามาแกงใส่หน่อไม้
ร่วม
บ่ได้น้ำนัวตึม
ร่วม <laughs> ร่วมมือสามัคคีจ้าเว้
เจ้าก็ให้ข่อยเงยหน้าเนี่ยเปียงแท้เจ้าก็บ่บอกข่อยแน่
ยเอาเชิญ เอาผู้งามๆเงยหน้าขึ้นมาเบิ่งกล้องค่ะ
เจ้าจะเอาหลังข่อยเด้อ มันนัวอยู่กับบันข่อยนี่บ่เหรอ
<laughs> พากันเฮ็ดตุงว่าซั่นว่าตุงสามมิติไปแข่งพู้นเด้นี่ งาน งานอิหยังเกาะเอ้าลืมอีกแล้ว
ธาตุม่วงเขา
งานพระธาตุฮวงข้าวอยู่อำเภอเฝ้าไร่เราเด้อมาเบิ่งเด้อผู้ใดอยู่ไกลก็อยากมาก็มาบ้านเด้อ
โอ้ยอย่ามาหลายเลยเถอะ
วันที่เท่าไหร่นะ
ที่สิบเก้า
วันที่สิบเก้ากุมภา
ชื่อเนี้ยน่ะ
จ้า
เลขก็สิออกสิบเก้าหันนะชื่อเนี้ยน่ะ
เลขก็สิออกสิบเก้าติ
สิบเก้าโควิดบ่ได้แลกจักเทียนสิออกสิบเก้างวดนี่แหละ
อ่า โอ้ยสิบเก้าอยู่นี่ล่ะติอ่าพอผู้ใหญ่เพิ่นพามาเฮ็ดตุ่มโฮมกันหมดหมู่บ้านสิบหมู่หมู่สิบเจ็ดเด้อนี่ <laughs> หมู่สิบเจ็ดตำบลปอไร่เด้อกำลังเฮ็ดอยู่เนี่ยพุ่นพ่อผู้ใหญ่บ้านเพิ่นนั่ง
นี่ซ้ำนี่ล่ะเบิดหมู่บ้านหมู่สิบเจ็ด
เพิ่นนั่งคุม เอาบ้านน้อยก็มีส่ำนี่ล่ะเฮ็ด
บ้านบ่พอร้อยหลังคาเนาะเจ๊
เออเฮ็ดบ่พอร้อยหลังคาก็สิก็เปลี่ยนกันมาบ่ได้มาซุเรือนซุมื้อมื้อหนึ่ง
กวาดบ้านจะกวาดบ่เนาะค่ะ
มื้อหนึ่งเรือนหนึ่งยากก็เรือนหนึ่งก็มาจั่งซี้แหมมันก็เลยบ่หลาย
วันนี้บ่
จ้า
เปลี่ยนกันแผนก
คุณได้อยู่เดินเลย
แม่ครัวก็มีเด้อพู้นมื้อ
อยู่ในถุงอัน
มื้อนี้สิแกง
อยู่ในถุงเด็กแถว
หน่อไม้กับตำบักหุ่งซุมกัน แกงหน่อไม้
มาเด้อพี่น้อง
มาเด้อพี่น้องมากินตำบักหุ่งนำกันเด้ออยู่บ้านน้ำพัฒนา <laughs> มีแต่ผู้เก่งเก่งมีแต่ผู้เฮ็ดเป็นเป็นเด้นี่บุบบับบุบบับอยู่พู้นน่ะเห็นบ่เพิ่นหมุนตุ้ยตุ๊บตุ๊บ
กินบ่เป็นนี่
หมุนตุ๊บหมุนตับอยู่พู้นนี่แม่ผู้ใหญ่บ้านเด้อจ้านี่ผู้งามๆนี่
เอามีอยู่
สวัสดีค่ะแม่ผู้ใหญ่
มัน
กำลัง
เก็บมาอยู่แม่อยู่หั่นน่ะ
พาลูกบ้านแข่งขัน
แต่ว่าไปเก็บมาแตหน้าข่อยว่า
ตื่นขึ้นมาแม่ผู้ใหญ่บ้านแล่นเลาะบ้านแล้ว
สิเก็บมาแตหน้าให้
หา หาเตรียมของให้หมู่กินน่ะหวา
เจ้าสิเอาหยังใส่แน่
ลูกบ้านบ่มาบ่
ย้านลูกบ้านบ่มา
ยาย
ไปส่องเบิ่งแล้วแต่เช้า
ลูกบ้านไปกรีดแตะยางมันบ่
โอ้ยเนาะลูกบ้าน
แรงบ่ไปเด้เพ่
บ่ไปบ่ออก
มาแรงเฮาบ่ไปเด้ ว่าพอว่างดเด้อมาแรง
บ่ออกคักแต่มื้อคืนนี่เนาะ
อีกแค่สองคืนยังไป
พ่อใหญ่ยูนว่าสิพาเราออกยามกลางยามมื้อเช้าลองเบิ่งว่าซั้นว่า แม่นบ่ มันกำลังบิดบัด บัดฝนบ่
เอามันใบล้นแหม่
ติ
ยอดมันกำลังเสียนี่ไปเกี่ยวมันบ่ปรุงใบง่ายแล้ว เอาอันใส่โดดอันอันโดดกันให้น้อง
ติ ผู้กรีดยางก็กรีดยางมือใหม่จักสิเฮ็ดจั่งใด จักสิเซาจักสิไปยามใด
เอาไปยามใดก็ได้
ไปยามใดก็ได้ พั้นว่าไปแล้วพั้นบ่ออก
ไปยามใดก็ได้ยามมื้อเช้าก็พอปานเก่า
อืม พ่อแล้วก็พ่อผู้ใหญ่
คันมันบ่นี่ยามวานใบโลดยอดกำลังปงมันสิเลี้ยงต้นเลี้ยงใบมันอยู่
พ่อผู้ใหญ่เพิ่นมาคุมเดะ
เกี่ยวไปก่อนออกหยังกระดอก
พ่อผู้ใหญ่เพิ่นมาคุมมาสิพาไปเบิ่ง อั่น แม่ครัวเด้อแม่ครัว เพิ่นกำลัง ขะมักเขม้นอ่า
เอาไปปลูกยี่บ่เนี่ยนายมันเนี่ย
อยากว่าจะ
เฮ็ดอิหยังกินคะ
แกงหน่อไม้ค่ะ แกงหน่อไม้อาหารพื้นบ้านพื้นเมืองนี่ล่ะ
แกงหน่อไม้จ้า
จะบอกเพิ่นว่า
อาหารพื้นบ้านของเราน่าอร่อยจังเลยนี่
เจ้า ซอยมาเอาโลดเจ้าอยากบ่ต้องมาหาข่อยอยู่ดอก มาได้มา แม่นกแก้วซุ่มแลนโดตัวนำกัน
ทางพู้นเฮ็ดหยังน้อทางพู้น
ตำละกอนี่นะซ้ำนี่กับพ่อแล้วนี่แม่นบ่นี่พูดน่ะบ่แม่นหน่อยเด้
<laughs>
ว่าละฮะ
เออพอละพอแล้ว
หลาย อีหลีมันสิกินบ่เบิด แก้วบองมาตุ้ยอันนี้
นี่ก็แม่นแม่บ้านเดะ
ท่านก็แล้วแก้วบอง
แม่ครัวเดะนี่
เนื้อคั่วค่ะ
เพิ่น
แม่ครัวค่ะ แม่ครัวตำบักพริกเด้อค่ะ
แต่ว่าพี่คือค่ะ
นี่ล่ะแม่ครัวยามมื้อสวยมาแล้วก็แม่นล่ะบัดนี้เข้าครัวล่ะหมู่นี่
กินข้าวเหนียวเสร็จแล้วนะ
หมู่เฮ็ดก็เฮ็ดไป
อืมปานหอดแกนมัน
พู้นน่ะ
ผู้เฒ่าเพิ่นว่า
อู้ใหญ่ใหญ่นี่ก็ได้ประโยชน์อยู่เด้อค่ะ
ผู้เฒ่าเพิ่นว่าคำปานแกน
นางเอกเรานี่ก็ได้นะ
ขาดบ่ได้
นี่นางเอกประจำหมู่บ้านค่ะ หมู่บ้านสิบเจ็ด หมู่ หมู่ หมู่ที่สิบเจ็ด มีนางเอก กับนางรองนี่นางรองเด้อนี่ อยู่นำกันนี่ นาง นางเอกผู้ใหญ่ใหญ่นางรองผู้น้อยน้อย
เอาละด้วย
พักมือก่อนปวดแขนปวดมือ
โอ้ลืม
มือจังแม่อันนี้แม่
กลับไปของเรากัน
แต่ว่าข่อยว่าตา
เขาแรกเขาแล้ว อ้าวสั่งลุยตำมะละกอ
อ้าว
เอาตักใส่ก่อนแล้วจะตำบักที่เพิ่น
ใกล้แล้วใกล้สิได้กินแล้ว
จะไปตำให้เพิ่นให้เพิ่นตำเอง ถ้าพี่คอยไปใส่
นั่นแม่ทั้งใต้ขานี่แหละ
โอ้
แก้ก่อนตำแล้วมันสิซื้อเสียงโด่งดัง
วันนี้แม่ครัวบ่มีถ่าน เผาอย่างเดียวแม่ครัวว่า หม้อก็หม้อก็ช่างมันว่าซั้นว่า เผาอย่างเดียวบ่มีถ่าน
หมอกับหมอซาลาดอกว่าได้
หม้อก็หม้อศาลาบ่แม่นหม้อเจ้าของเนาะ
กลาง
อืม ดำก็ช่างบ่แม่นหม้อข้อยหม้อศาลาว่าซั้นว่า อืม <laughs>
บอกเลขคนนำแน่ล่ะ
บอกเลขตัวใดมีเลขอยู่บ่
มามามาสิไปตำให้มาใจ
จ๊ะ
โทษที่เขานี่นี่
บอกเลขเด็ดแน่ล่ะว่าจังสิติดตามเด้
เออเพิ่นว่ามีเลขเด็ดพะนะบัดนี้มาติดตาม
นั่นล่ะเจ้าของนั่นล่ะ
อ้าวก็บอกแม่แม่นล่ะผู้ฝันดีก็ได้คุณแม่ฝัน คุณแม่ฝันแม่นน่ะ บอกหน่อย ได้เลขอะไรวันนี้งวดนี้ อ่ะคุณแม่ฝันแม่น ขอสัมภาษณ์หน่อย
หน้ามาสื่อ
ขายหน้ามาซื้อโลดตัวใดแม่
โอ้ยหน้าเราขายงานที่สวน
ตัวใดแม่ตัวใดกำลังถ่ายอยู่นี่คุณแม่ฝันแม่นไหม
ซื้อง่ายเดี๋ยวกัน
เอาอยู่ซื่อๆอยู่คุณแม่ฝันแม่น
โอ้ย
แม่ทำหมาแก้วบอกเจ้าอยู่ข้างนอก
ไปบอกเจ้าแหม่
โอ้ข้อยคือลืมแล้วเจ้าบอกข้อยว่าจั่งใด
ว่ามันจังสิติดตาม
การ
มันจีว่า
จำบ่ได้
พันสองพัน
เพิ่นว่าหนึ่งเก้าเก้าหนึ่งนี่ล่ะว่าซั้นว่า
ซื้อรถเก้าหนึ่งหนึ่งเก้าว่านี่
เออนั่น
อย่าลืมหาหัวหาทางด้วยเด้อค่ะ
คันมันออกเก้าหนึ่งหนึ่งเก้าอีหลีล่ะโอ้
ตายแล้วคอยสิ
อือข้อยสิรับแขกไหวบ่ล่ะ
แย่งไปใกล้นี่เด้อทางหัว
ฮะ
เอาเลขออกเก้าหนึ่งหนึ่งเก้าไว้เวลาแขกก็ไว้กันให้ย่างไปใกล้นี่เด้อทางหัว
เออย่างไปโลด
แก้วบอก
แต่ว่าคันรับแขกบ่ทั่วถึงก็อย่าว่ากันเด้อ เนาะ
ใจเย็นๆเฮ็ดหยังแล้วก่อน
อันนี้ก็
ข่อยหิวอยู่แล้ว
แต่นาย เอฟ ซี เด้
หิวข้าวคือว่านั่นล่ะ
เอ้าหิวข้าวแล้วได้ยินเสียงตำบักหุ่งพี่น้องเอ้ย จักหน่อยนี่ก็สิซุมเข้ากันแล้วเด้อเพิ่นกำลังตำบักหุ่งแล้ว
แม่ปานนั้นมาไกลๆปานนี้มาก่อน
โอ้ยเดี๋ยว
นี่ยามันเผ็ดได้ต่ำ
สิย่างเมียเอากับข้าวได้บัดนี้ สิบ่แล้วเด้ตัวนี้
แม่กูเอ้ยกินไทยบ่เนาะพริกมันแห้งเผ็ด
ให้เมียก่อน
ตำโลด
โอ้ยเผ็ดก็ใส่โลด
ต้องใส่ต้องกินเนาะ
เออ
เออสิเฮ็ดโคกใหม่สิเฮ็ดของโคกให้เพิ่นคน พวกสำหรับสาวซ้ำหน่อยมัน สาวสักหน่อยก็มี
เนาะ
เอาวางอนุบาลปสี่ให้ผู้สาวแหน่เด้อ ผู้เฒ่าเพิ่นกินเผ็ดเนาะผู้สาวกินบ่ได้เนาะ
เขือเทศเฮาหน่วยแดงๆเดิงๆว่าแต่บอก
เออใส่เบิดตั้งบ้านนี่
คลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะจ้า สวัสดีค่ะ
เออแมวกินข้าวกัน
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ